ข้อนี้เป็นข้อสอบจริงจากข้อสอบ A-Level คณิตศาสตร์ประยุกต์1ที่สอบไปเมื่อมีนา67นะครับ f กับ g เนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง g 1เท่ากับ2นะครับ gx หน้าตางี้ สำหรับทุก x นะเมื่อ x ไม่เท่ากับลบ4แล้วก็1คราวนี้ก็ถามว่าแล้ว f ลบ4บวก f 1มีค่าเท่ากับข้อใด จะหา f ลบ4กับ f 1ได้ก็น่าจะมาจากตรงนี้ใช่ปะ gx เท่ากับ ดึงตัวร่วม x ได้ ก็จะเป็น fx บวก2คู่หลังนะครับดึงตัวร่วมก็คือดึงลบออกมา ก็เป็น fx บวก2ตัวส่วนนี้แยกตัวประกอบนะครับ เป็น ดูตัวนี้ก็ได้เขาบอก x ไม่เท่าลบ4ก็แสดงว่าเกิดจากอะไร x บวก4 x ไม่เท่ากับ1ก็ x อะไรลบ1เนี่ยตัวที่ยกเว้นก็คือตัวที่ทำให้ส่วนเป็น0นะ เพราะถ้าส่วนเป็น0ปุ๊บจะหาค่าไม่ได้นะครับจริงป่ะลองคูณดู ก็ตรงนะครับ ต่อไปตัวเศษ ตัวเศษนี่ดึงตัวร่วมได้นะ นี้กับตัวนี้นะที่เป็นตัวร่วม ดึงเสร็จก็เหลือ x ลบ ถ้าดึงหมดก็เหลือ1ถ้าเราจะตัดนะครับก็ต้องมั่นใจว่าตัวนี้ไม่ใช่0เนี่ย x ไม่เท่ากับ1มันก็แสดงว่าตัวนี้ไม่เท่ากับ0ก็แสดงว่าตัดได้นะครับ ตัดเสร็จก็เหลือ gx เท่ากับ ตามนี้เลยนะ g 1เท่ากับ2ก็แทน x เท่ากับ1ลงไป g 1เท่ากับ แทน1ลงไปก็ได้ f 1บวก2ส่วน แทน1ลงไป1บวก4ได้5ก็บอกว่าเท่ากับ2นะเนี่ย g 1เท่ากับ2ก็แก้หา f 1ออกมา5หารอยู่ไปคูณได้10 2บวกอยู่ไปลบได้8เนี่ยเพราะฉะนั้น f 1เท่ากับ8เนี่ยได้แล้วตัวหนึ่ง ต่อไปก็หา f ลบ4ก็จัดการแทนนะครับ x เท่ากับลบ4เนี่ยแทนลงไปในนี้นะเนี่ย g ลบ4แทนลบ4ลงไป f ลบ4บวก2ตัวส่วนนะลบ4บวก4ก็เกิดปัญหาใช่ป่ะ ตัวส่วนเนี่ยเป็นอะไร เป็น0คราวนี้เราบอกว่ามันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องเนี่ย ถ้าฟังก์ชันต่อเนื่องก็แสดงว่า ยังจำได้ไหมครับ g ที่ตัวเลขใดๆ ก็จะเท่ากับลิมิต ของ gx เมื่อ x เข้าใกล้เลขตัวนั้นสรุปง่ายๆอย่างนี้นะ ถ้ามันต่อเนื่องก็คือหาตัวนี้ได้ เนี่ย g ที่ตัวเลขก็หาได้ ลิมิตที่ x เข้าใกล้ตัวเลขนั้นก็หาได้ คราวนี้ข้อนี้ถ้าส่วนเป็นศูนย์นะครับ การที่มันจะหาค่า g ลบ4ได้เนี่ย ตรงเนี้ยมันต้องเป็น0ส่วน0นะ พอเป็น0ส่วน0แน่ๆก็แสดงว่าเศษตรงเนี้ยก็ต้องเท่ากับ0ถ้าเศษเป็น0จะได้ว่า f ลบ4บวก2เท่ากับ0เพราะ f ลบ4จะเท่ากับ2บวกอยู่ย้ายไปลบ เนี่ยเราก็ได้ f ลบ4ละ โจทย์ถาม f ลบ4บวกกับ f 1f ลบ4คือลบ2บวกกับ f 1f 1คือ8มันลบ2บวก8ได้6ตอบ6นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามกดหัวใจบันทึก แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ